ท่านผู้ชมครับไปดูที่อุดรธานีหน่อยนะฮะผู้ชายคนหนึ่งเสพยาบ้าไป3เม็ดนะครับแล้วก็กินเหล้าขาวเข้าไปอีกนะฮะ คือบุกไปในบ้านเนี่ย3บ้านนะครับมีคุณยายคุณป้าอยู่ทั้งนั้นนะฮะแต่ละบ้านเนี่ย คือจะไปข่มขืนยายเขา
อืม
นี่ฮะ นี่สภ.หนองหานจับได้แล้วนะครับหลังจากที่ชาวบ้านเนี่ยเขารุมจับตัวไว้ก่อนนะครับ อยู่ที่ ตำบลสร้อยพร้าวอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับผู้ชายคนนี้ บุกจะไปข่มขืนหญิงสูงอายุ3คนด้วยกันนะใน3บ้านนะครับ คนก่อเหตุชื่อในโต๊ดนะครับอายุ40ปีนะฮะนี่ชาวบ้านรุมจับเอาไว้ไอ้ที่ว่าเห็นเมื่อกี้แผลที่หัวเนี่ยคือบ้านสุดท้ายเนี่ยเขาเอาไม้ฟาดนะ แล้วตะโกนเรียกชาวบ้านให้มาช่วยกันล็อกตัวไว้ก่อนจะเรียกตำรวจมาจับตัวนะครับในโต๊ดบอกว่าเสพยาบ้าไป3เม็ดแล้วก็ดื่มเหล้าขาวด้วยนะทำไปแบบเมาไม่รู้เรื่องเลยนะครับ
อืม
บ้านแรกนะฮะผู้เสียหายคุณยายอายุ72ปีบอกบ้านอยู่ติดกับในโต๊ดเนี่ยแหละตอนนั้นยายอยู่บ้านคนเดียวช่วง1 ทุ่มเมื่อวานนี้ อยู่ๆโต๊ดเนี่ยเดินแบบเมาเข้ามาเลยนะมาหามานั่งข้างๆบอกขอเงิน20แล้วเอานิ้วเนี่ยชี้มาที่อวัยวะเพศของยาย
ค่ะ
ยายก็ตกใจร้องเรียกหลานสาวที่นอนหลับอยู่ หลานสาวก็เอาไม้เนี่ยมาวิ่งไล่ในโต๊ดในโต๊ดก็เลยหนีออกจากบ้าน ในโต๊ดหนีออกจากบ้านหลังแรกเนี่ยไปเข้าอีกหลังนึงนะฮะ ตอนช่วงนี้เหมือนกันแหละช่วงทุ่มๆเนี่ยเมื่อวานนี้นะฮะไปเจอคุณยายอีกคนนึงนะฮะนอนเล่นอยู่ในเปลที่บ้าน ในโต๊ดนี่เดินมาถึงไม่พูดพร่ำทำเพลง มาถึงมาถลกผ้าถุงยายเขาเลย
อืม
ยายเลยตะโกนร้องให้คนช่วยนะฮะในโต๊ดก็ยังจะพยายามเข้ามา ขืนใจอีกนะครับสุดท้ายก็ร้องเรียกเพื่อนบ้านมาช่วย ในโต๊ดก็เลยตกใจแล้วก็วิ่งหนีไป อันนี้บ้านที่
ค่ะ
2นึกว่าจะหยุดนะฮะในโต๊ด ไปบ้านที่3ฮะไปต่อฮะนี่คุณป้าวัย64ปีนี่แกยังตกใจอยู่เลยนะฮะตอนที่เล่าให้ตำรวจฟังเพราะบ้านหลังนี้คือบ้านที่จับได้ แกบอกแกอาบน้ำอยู่นะในห้องน้ำในบ้านอยู่ๆในโต๊ดเนี่ยเดินเข้ามาในบ้านเนี่ยมาถึงบุกเข้าไปถึงในห้องน้ำเลยนะฮะ
อืม
ในโต๊ดถอดกางเกงโชว์อวัยวะเพศ คุณป้าแกก็ร้องลั่นบ้านเอาน้ำสาดใส่เอาข้าวของปาใส่ผลักจนในโต๊ดล้มวิ่งออกมาตะโกนเรียกสามีให้มาช่วย แต่ตอนนั้นสามีป้าแกเมา
ค่ะ
แกหลับอยู่ในโต๊ดก็วิ่งมาเตะขาแกจนล้มแล้วขึ้นคล่อมแกแกก็เลยคว้าไม้ที่อยู่แถวนั้นเนี่ยฟาดใส่หัวในโต๊ดไปทีหนึ่ง ในโต๊ดก็ร้องขอให้แบบ เจ็บปวดอะไรพวกนี้นะฮะสุดท้ายเนี่ยคุณป้าแกก็ตะโกนขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านชาวบ้านก็มาช่วยล็อกตัวแล้วก็จับเอาไว้ได้ นี่ป้าก็บอกว่าตำรวจได้ตัวในโต๊ดแล้วเนี่ยอยากให้จับแล้วแบบขังลืมไปเลย
อื
ไม่ต้องปล่อยออกมาอีก
ม อันตรายมากน่ากลัวนะคะ